ก็
รับผิดชอบอะไรบ้างครับวันๆตอนนี้ครับ
ตอนนี้รับผิดชอบก็มีมันจะว่าจะประชุมเยอะนะ
ครับ
ก็มี Sonic Youth เนี่ยหนึ่งเก้าเก้าเก้าที่เปิดมาแล้วทำ Organizer
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็มีในส่วนแล้วก็มีส่วนของ Sonic Boom
ครับ
อันนี้คุณชุดาภาที่เป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ยเปิดแล้วก็เราก็เป็นที่ปรึกษาให้ด้วย
ครับ
ก็ทำละครให้ทางช่องสาม
โอ้โห
ที่ผ่านมาก็เรื่องไฟรักเพลิงแค้น
ครับ
นะคะแล้วก็เปิดอีกอันนึงเป็น Sonic Plus Agency แล้วค่ะเพิ่งเริ่มจะเปิดเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
ครับ ครับ
เอเจนซี่ก็จะทำพวกหนังโฆษณาแล้วก็จะทำเป็นพวก Marketing Plan ต่างๆโอ้
อ๋อสวัสดีไปล่วงหน้าเลยนะฮะ <laughs> ชอบคนมีตังค์นะ
อันนี้อันนี้ อันนี้เปิดมาเพราะว่าพอดีมีลูกน้องที่มีความสามารถก็อยากทำแล้วก็ในเร็วนี้ก็จะมีผลงานโฆษณาของทางบริษัทออกไปนะคะ
ครับ เออนี่สามโซนิกแล้วนะฮะ
โอ้แล้วก็มีทั่วๆไปก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
อ้าวพิธีกรที่ต้องรับงานนอกอีกอ่า
พี่กรรับ รับครับ แล้วก็ทำกาแฟ Curvy Coffee ขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
เออ อะไรนะขออีกทีดิ
กาแฟ Curvy Coffee ค่ะ
อ่ะ
ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานี่ก็ Celebrity Clinic ทำหุ้นกับเมย์เฟื่องอารมณ์
แปดแล้วครับแปดแล้วแปดแล้วครับแปดแล้วแปด
แบบแล้วเหรอคะ Celebrity Clinic นี่ทำกับคุณเมย์เฟื่องอารมณ์อยู่ตรงสี่แยกปทุมวัน
เออเอาสิ
ก็เป็นคลินิกความงาม
หยุดที่ไหนล่ะเอาอีก
หมดแล้วค่ะคงไม่ไหวแล้วค่ะ
เอา งานแสดงก็ไม่เอาเหรอแสดงเอง
กำลังจะทำ แสดงเองรับบ้างหลังๆนี้ก็จะรับน้อยลงเพราะว่าก็จะทำพิธีกรเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็ทำพวกอีเวนต์มีงานรู้สึกว่างานอีเวนต์เนี่ยมันเป็นงานที่เราต้องให้ความใส่ใจเขาเยอะพี่
ครับ
งั้นเองเวลาที่เราเวลามีอะไรปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเล่นละครเวลามันจะน้อยในการใส่ใจละครอีเวนต์
นี่นี่นี่คงไม่เหลือแล้วล่ะครับทั้งหมดได้ครับ
ฮะ จริงๆไม่เอาอันนึงอยากเปิดร้านชาบู
อยากเปิดร้านชาบูเอาเก็บไว้ก่อนนะ
<laughs> ยังยังยัง
เอาเก็บไว้ก่อนนะ
ยังยังยังค่ะ
เอาอีกสักปีสองปีเถอะ
อีกสักพักหนึ่งค่ะ
นะอย่าอย่าผ่านร่างกายให้มากไปกว่านี้นะ
โชคดีมีลูกน้องดีค่ะทุกคนมันรันไปด้วยตัวเองได้เราแค่เป็นที่ปรึกเราแค่ไปนั่งประชุมกับเขาเฉยๆ
เก้าอย่าง ครับผมพี่ตือล่ะครับเขาเก้าอย่างของเรามี organize อยู่แล้วมีอย่างอื่นที่แอบแอบทำไว้มีอะไรบ้างครับ
ของตือตือจะทำงานบริษัทตัวเองใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ไปเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัท
ครับ
เอ่อ สองสามบริษัท แล้วก็เสร็จแล้วหลังจากนั้นตือก็ไปเป็นครูสอนหนังสือ
ครับ เป็นครูนะครับอสอนเรื่องเกี่ยวกับที่เรา
อืม
เรื่องเกี่ยวกับงานดีไซน์ เรื่องเกี่ยวกับการใช้ความคิดอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมนะครับในปัจจุบันนะท่านผู้ชมเห็นด้วยว่างาน organize เนี่ยเป็นที่หอมหวนสำหรับเด็กรุ่นใหม่ บอกเคล็ดลับหน่อยสิครับว่าจะไปกันทางไหนดีแล้วทำอย่างไรมันถึงเปิดแล้วมั่นคงเหมือนทั้งสองคนนี้ครับ
คือถ้าคิดว่าอยากจะเปิดนะคะเปิดเลยค่ะ
ครับ
ดี
คนเดียวก็เปิด
ไม่คือคุณคุณคุณง่าย ๆ คือ
ครับ
การที่มีบริษัทเปิดขึ้นมาเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้ธุรกิจมันโตขึ้น
ครับ
แล้วก็ลูกค้าก็มีตัวเลือกในการ
อืม จริงค่ะ
ทำงานได้เยอะขึ้น ซึ่งอันมันก็ดีนะ
อ่ะ
ครับอันคือเปิดเลยนะฮะพี่ก้องล่ะครับเปิดเลยแล้วจะต้องดูแลดูแลยังไงบ้างครับ
เหมือนกันเปิดเลยค่ะ จริงๆตอนนี้มันก็อยู่ที่ว่าเปิดเลยแล้วก็เป็นเป็นแรงให้เรานะคะ
ครับ
เราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ให้ให้เร็วขึ้น
ครับ
ให้ดีขึ้นมันก็เป็นจุดหนึ่งนะคะพี่เพราะว่า
ใช่ใช่
ครับ
ถ้าไปแบบว่าไปมันมัวคิดว่าไอ้นี่เปิดมันเปิดไปนั่งแบบรู้สึกงี้ปุ๊บมันก็รู้สึกไม่มีความสุขมันก็เป็นทุกข์ในใจ
คือคือต้องบอกก่อนนะคะว่าจริง
เออ
ๆ แล้วคนเราอย่างเนี้ยบริษัทเราเนี่ยเราไม่เคยคิดว่าเป็นคู่แข่งกันเลยนะเพราะ
ฮะ
ครับ
ว่าทุกคนก็จะมีมีเวของตัวเองในการทำธุรกิจไปใช่มีกลุ่มของตัวเองไปคือเค้กเนี่ยมันมีก้อนหนึ่งคือกินคนเดียวคงอ้วนนะมันต้องแบ่งกันกิน
มีกลุ่มลูกค้าของใครของเขา <laughs> ครับผมเพราะ
อ่า
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะนำเสนอ
ใช่
ใช่
คนที่เข้าร่วม
แล้วแล้วมันมีหลาย ๆ ครั้งนะคะเพราะว่าเนื่องจากตือโตมาตือบอกเลยว่าตือเป็นคนที่ได้โอกาสจากพี่คุกกี้มาเนี่ย
ครับ
คือในวันที่เราเรามี direction ของเรา เราก็สามารถที่จะทำงานตรงนี้ได้ แล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าวันนี้มีเด็กรุ่นใหม่มา
ครับ
ใครจะรู้วันหนึ่งเด็กรุ่นใหม่กับเราอาจจะต้องมาทำงานด้วยกัน คือมันมันทำงานด้วยกันได้ มันณวันนี้มันเหมือนกับเดินคนเดียวไม่ได้ มันต้องเป็นมี partner หลายๆคนด้วย
แต่อย่างแรกนะคะพี่จะทำอะไรก็แล้วแต่ขอ
ครับ
ค่ะ
ให้รักในสิ่งที่ทำ
ใช่
ครับ
อย่าคิดเรื่องเงินมันเป็นหลัก
ใช่
ครับ
เอาเรื่องเกี่ยวกับความรักที่เราอยากทำก่อนดีกว่าเพราะถ้าคิดอืมเพราะถ้าเกิดคิดเรื่องว่าความเงินมาก่อนเนี่ยมันไม่ทำให้คุณโตหรอกค่ะ
เอางานที่ถนัดเนาะ
ครับ
มันจะมันจะทำให้ความคิดของคุณเนี่ยอยู่แค่ตรงเรื่องเงินแค่นั้น
ครับ
คิดถึงสิ่งที่เรารักอยากทำและสร้างสรรค์มันดีกว่า
ครับ นั่นก็คือจุดที่สำคัญที่สุด
นะคะ
ค่ะ
จริงๆค่ะและต้องขอบคุณบอกตรงนั้นก็รู้สึกว่าลูกค้าทุกคนของพวกเราสองคนนะเป็นคนที่มีบุญคุณของพวกเราเพราะว่า
นะครับ ครับ
ให้เราได้คิดงานดีๆได้ทำงานดีๆได้มีเงินในการที่จะดูแลครอบครัวแล้วก็ทำบุญทำทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผมนะฮะเอาก่อนจากกันนะครับ ในฐานะที่ช่วงนี้อาจจะเศรษฐกิจตึงๆไปนิดนึง ลองบอกปรัชญาชีวิตในการทำธุรกิจสไตล์พี่ตือกับ พี่ก้องครับเชิญครับ
ค่ะ
คือตืออะตือก็รู้สึกว่า คือตือจะสอนเด็กๆในออฟฟิศเสมอว่า ต้นต้นทุนของการทำธุรกิจคือความจริงใจนะคะกำไรมันเป็นใจของลูกค้ามากกว่า
ครับ ครับ นี่คือเทคนิค
อ่ะคือเรา
ที่จะใช้ในการทำธุรกิจ
เราจะไม่คิดเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
ฮะ
ให้ความพอใจ และก็ความ
คือ ลูกค้าต้องมีความสุข
มีความสุข
และเราก็ต้องมีความสุขในการทำงาน
ครับผม นี่คือปรัชญาในการใช้
ค่ะ
ครับ
ครับ พี่ก้องครับ
จริงๆก็อย่างแรกก็ต้องใช้ความรักนะคะ
ครับ
รักในสิ่งที่ทำรักทุกงานที่เราทำออกไป
ครับ
มันก็ออกมาดีเองนะคะพูดถึงค่ะแล้วก็พอพอเกิดความรักปุ๊บมันรักได้ทุกอย่างมันก็เรียกว่าครอบคลุมหมดนะคะ
ครับ ครับผมน่าจะเป็นบทสรุปที่ดีนะครับ
จริงๆแล้ว
โดยเฉพาะในช่วงเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ คนหนึ่งทำแล้วทุกคนจะต้องมีความสุข และคนหนึ่งทำแล้วจะต้องเริ่มต้นจากความรัก ผมว่าน่าจะเป็นบทสรุปที่ดี ในสังคมไทยที่ทำให้ทุกคนทำงานและมีความสุข และประสบความสำเร็จเหมือนทั้งสองคน วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งพี่ตือและก็พี่ก้องครับ และเวลาเพชรรามาในคืนนี้หมดแล้วครับ กลับมาพบกันใหม่คืนวันศุกร์หน้าวันนี้ สวัสดีครับ